เอออ่ะพี่แนทเหมือนเหมือนเหมือนพี่แนทจะมีเรื่องมีอะไรพูด
อืม เออใช่เหมือนมีอะไรจะพูด
น้องรักคนเนี้ยเหมือนเหมือนมีอะไรจะพูดเหมือนมัน เออผมก็รอจังหวะอยู่อ่ะ
ไม่ ๆ คือ คือในมุมตัวเองอะ ในมุมผม ผมก็ ผมเฉย ๆ กับ Rashford ว่ะพี่เอ็ม คือ คือถ้าผมมีสมุด Pokédex แบบพี่เอ็มนะ แล้วผมต้องเหมือนล่าโปเกมอนน่ะ อา เข้าใจว่าต้องเก็บตัวให้ครบอะ
อือ ๆๆ
เข้าสมุดบันทึกอะ ผมก็คง อา โอเค ยังไม่ได้ Rashford อา ไปเอาเสียหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบด้วยความรู้สึกที่ผมเฉย ๆ กับ Rashford อยู่แล้ว แม้กระทั่งตอนที่ The Match อะ ตอนที่ อ่า แมนยูไนเต็ดมาเมืองไทยอะ ตอนนั้นคือผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องไป ไปหา Rashford ตอนนั้นที่ผมแบบจะต้องแบบเอาให้ได้ตอนนั้นนะ ที่ ที่รู้สึกว่าอยาก อยากจะถ่ายรูปด้วย อยากจะใกล้ อา มี การ์นาโช่ ซึ่งตอนนั้น การ์นาโช่ ยัง ยังไม่ดังขนาดเนี้ย
ยังไม่ดัง ยังไม่ดัง
ยัง ยังไม่ดังแต่รู้ว่าดังแน่ ๆ เรา เรา เราขอสักรูปกับ การ์นาโช่ ถูกเปล่า แล้วก็อีกรูปหนึ่งถ่ายกับ Donny แล้วก็ เอ่อ วาราน ถ่ายกับวาราน แต่ว่าตอนนี้วารานมา มา มาใน ในงาน งานหนึ่งด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ แต่ Rashford ไม่ใช่คนที่ผมแบบอยากจะแบบ เอ่อ คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบเขานะ แต่มันเฉย ๆ อะนะครับเฉย
อือฮึ
เฉย ๆ กับเขาอยู่แล้ว เอ่อ ผมก็เลยอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกแบบทำไมหยิ่งจังวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกมี
อืม
มีฟีลลิงที่จะอยากไปอะไรกับเขา อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าใน ในความเป็นแฟนบอลแล้วชอบทีมก็เป็นกำลังใจให้เขาไหม ก็เป็นกำลังใจให้ แต่ว่าแบบผมว่า Rashford มันมีบุคลิกที่แบบแปลก ๆ แล้วมันไม่เหมือนคนอื่นน่ะ พี่ พี่เอ็มอาร์ม
เออมันมันดูเป็นคนที่แบบปิดปิดปิดตัวเองกับคนอื่นมากอะผมลองสังเกตดูนะ
มัน แล้วแล้ว ไม่ ๆ คือ คือลองตีความจาก จากไอ้ไดอารีของ ของที่ ที่ Rashford มันเขียนนะ
อืม
ในไอ้ Football Tribune อะ Players Tribune อะ ดู ดูที่มันเขียน มันมีหลายจุดที่มันไม่เหมือนคนอื่น จำได้ไหมมันมีช็อตหนึ่งที่ ที่ เอ่อ ตอนนั้นรู้สึก โรนัลโด้ รูนี่มามั้ง มาเยี่ยมอะคาเดมี่
แล้วมันไม่ถ่ายใช่ไหมอ่าไม่ถ่าย
แล้วก็ทุก เออ มันไม่ มันไม่ถ่าย ทุกคนไปถ่ายรูปหมดเลย แล้ว แล้วไอ้ Rash มันก็เดินออกเว้ย เดินออกจากวง
เออเดินออกไปเลยอืม
เพื่อน ๆ ในอะคาเดมี่บอกว่าไม่ถ่าย ก็พูดเท่นะ ก็บอกว่าสักวันเนี่ยผมจะไปยืน ผมจะไปเล่นกับพวกเขา อะไรอย่างเงี้ย ผมจะแบบ ผมจะไปยืนข้าง ๆ พวกเขา แล้วก็เล่นกับพวกเขา ผมไม่ถ่ายหรอก อะไร มันก็ มันก็เป็นความแบบ มันก็เป็นความคิดของ ของเขาในตรงนั้น ผมว่า Rashford มันมีความโลกส่วนตัว
ค่อนข้างสูงมากเออสูงมาก
สูงมาก ลอง ลอง ลองสังเกตเวลามันเล่นนะเว้ย คือ คือที่แฟนบอลด่ามันแบบมุด มุด มุด จังหวะนรกไม่เลี้ยงไม่จ่าย อะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่มันเป็นคน Introvert อะนะครับ ซึ่ง ซึ่ง Introvert มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามา คือไม่ใช่ว่าเราจะมาด่าคน Introvert นะเว้ย แต่หมายถึงว่า
ปี Introvert
บาง บาง บางที บางทีคน Introvert แม่งก็จะมีโลกของตัวเองอะ พี่เอ็มเข้าใจเปล่า คือคือ
อืม
เข้าใจ เข้าใจมาก
โลกส่วนตัวสูงปิดตัวเองจากคนอื่น
อืม
หรือแม้กระทั่งการที่แบบบางทีเรื่องสำคัญมากในชีวิตอะ เขาก็ไม่เล่าให้ใครฟังเลย ดูจากไดอารีอีกแล้วนะ เขาก็บอกว่า เนี่ยมันจะมีแต่เพื่อนเขาที่เคยอยู่กับเขาสมัยที่อยู่บ้านเดียวกันสมัยก่อนที่เข้าใจ เพราะถ้า ถ้าคุณไม่ใช่คนเหล่านั้น คุณก็ไม่เข้าใจหรอก เห็นไหม เห็นไหม มันจะ มันจะมีแค่คนไม่กี่คนที่รู้จักเขา แล้วบางทีเขาก็มีแต่เขาคนเดียวในโลกอะ เออ
อืม
มัน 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 มันเป็น มันเป็น มันเป็นตัวตน
เอออันนี้
มันเป็นตัวตนของเขาอะ
อันนี้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเว้ยพี่อันนี้อยากขอขอขอแทรกพี่แนทนิดนึงคันปากมากเลย
อืม
ที่พี่แนทแปลดีมากเลยนะของ Rashford อะสามารถไปอ่านตัวเต็มได้ที่เพจ พี่เอ็มแล้วก็พี่โฟน คือแรชฟอร์ดเนี่ย เขาเป็นคนเล่นบอลเครียด ลองสังเกตดูนะ ถ้าช่วงไหนที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใส อ่า สีหน้าสีตาดูโอเค อะไรแบบเนี้ย หัวใจพองโต โอ้โห วันนั้นมาทั้งวัน ถ้าเป็นบอลก็เกี่ยวก็คือติดทั้งวัน แต่ถ้าเกิดช่วงไหนก็ตามที่เครียด
อืม
อ่า หน้านิ่วคิ้วขมวด อะไรแบบนี้มาแล้ว แรชฟอร์ดร่างนรก ผมอ่านที่พี่แนทแปลดีมากเลยนะ พี่แนทเนี่ยแปลละเอียดมาก เขาบอกว่า อ่า แรชฟอร์ดในช่วงวัยเด็กคือลำบากมากใช่ไหมพี่ แบบลำบากมากเลยนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
คือไม่ ไม่มีจะกินเลย ช่วงที่เขาเครียดมากๆกับที่บ้านเนี่ย ถ้าที่ ที่ผมอ่านนะ ที่แบบเขา เขาเล่าให้ฟังเขาพูดนะ แรชฟอร์ดนะ เขาจะเอาลูกฟุตบอลน่ะ เอาลูกฟุตบอลลูกหนึ่งอ่ะ ไปเล่นหน้าบ้าน แล้วก็เลี้ยงแม่งอยู่อย่างนั้นคนเดียวอ่ะ จนกระทั่งแบบไฟทั้ง ทั้งซอยอ่ะ มันปิดแบบดำสนิทอ่ะ แล้วแม่เรียกให้เข้าบ้านถึงเข้าบ้าน
ใช่ ใช่
เออ ผม ผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่า หืม เออ มันแปลกดีว่ะ เอาลูกฟุตบอลลูกนึงอะนะ
อืม
ไปเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้ว แล้ว แล้วผมจะเล่าว่า บางทีตัวผมเองอะ คือ คืออันนี้เล่าส่วนตัวนะ ผมเป็นลูกคนเดียว แล้วบางครั้งเนี่ย เอ่อ ผมก็จะโฟกัสกับตัวเอง กับสิ่งที่ตัวเองสนใจ ณ เวลานั้น มันอาจจะมีบางครั้งที่แบบไม่รู้ พี่โฟนก็อยู่ อยู่ อยู่ อยู่กับผมเยอะอะ ก็จะรู้ว่าบางทีคือแบบบางคนเรียกอะ อา บางคนเรียกกูนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจนะ
เออ
แต่แบบเรา ณ ตอนนั้นใน ใน ในโมเมนต์ของเราอะ เราโฟกัสอย่างอื่น เราอาจจะแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ เราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่า เฮ้ย เขาเรียกกูว่ะ ต้อง ต้องสะกิด ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้ไปปกป้อง
อืม
Rashford นะ แต่เพียงแต่ว่าไอ้
เออ
ไอ้ ไอ้คนที่มันแบบมันมีโลกของตัวเองสูงมากอะ มันก็ <chuckles> มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือว่าแบบช่วง ช่วงหนึ่งที่แบบ เออ คนอื่นเขาโน่นนี่งานแจกลายเซ็น อันเนี้ย
เออ
ผมต้องยอมรับนะว่า ถ้ามันมาจากภาพลักษณ์ที่สโมสรต้อง ต้อง บรีฟ นักเตะให้เป็นแบบนั้น แล้วคุณจำเป็นจะต้อง
อืม
เอ่อ ให้ความสำคัญกับแฟน ๆ เนี่ย อันนี้ Rashford ผิดนะ อันนี้ว่าตามตรงนะ
อ่ะถูก
แต่ แต่ แต่ถ้าเกิดช่วงเวลาที่แบบ คือ อะ กูอยากฟัง Soundabout Soundabout ไม่มีแล้วแม่งแก่ Head Head Headphone Headset อะไรอย่างเงี้ย ใส่ headset นะครับ นั่ง เขาเรียกว่าไงอะ อ่า อยู่กับตัวเองนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย มัน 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 ผมว่ามันเป็น มันเป็นความ โฟกัสที่ตัวเอง ผม ผมใช้คำนี้แล้วกันนะพี่เอ็ม ผม เขา ผมว่าเขาโฟกัสที่ตัวเองมากเกินไป จนบางทีเขาเห็นสิ่งรอบข้างน้อย มันพ้องกับไอ้จังหวะนรกมุด เอาแต่เลี้ยงในสนามด้วยนะ บางทีมันมีจุดที่
อืม
parallel หรือว่ามัน มัน มันขนานกันอยู่นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะพยายามลอง ลอง ลองอ่านได้จากสิ่งที่เขาน่าจะเป็นนะครับ แต่ แต่ผมก็ไม่ได้รู้จักเขาหรอก เพียงแต่ว่าบางทีความ ความที่แบบเขาเป็นคนอยู่กับตัวเองเยอะ คิดไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็มีความมั่นใจตัวเอง มันอาจจะ เอ่อ shape เขาให้เขาเป็นคนแบบนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ